สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็มาอัปเดตอาการ น้องพลายตัวน้อยนะครับ ตอนนี้น้องก็ สดใสร่าเริงนะครับ วันที่ห้าแล้วนะครับวันที่ห้า เหมือนเดิมสงสัยติดควานนะครับติดควาน เพราะน้องก็ ไม่เคยห่างนะครับไม่เคยห่างจากควานนะครับ ควานก็ไป ปั๊มน้ำนมให้น้องทานแล้วนะช่วงเช้านะตอนนี้ ตาน้อง มาพี่มาพี่มาพี่ เร็วเร็วเร็ว มานี่ดูคุณ เรียกนี่มาเลยนะครับ น้องก็ โอ้ยสมบูรณ์ ก็ได้ทานนมผงควบคู่กับนมแม่ไปด้วยนะครับเออ อ่าน้องพลายตัวน้อยเนาะ ผมว่า เอ้า ห้องหาคนหยอกครับตอนนี้ ยังไงเป็นยังไงนี่ฮะ นี่ โอ้ยว่ามีคนไปนอนเล่นน้ำบ่ ตอนนี้ก็ ผมว่าเนี่ย น้องก็ปกตินะครับตอนนี้นี่ ก็ทานนมผง ถ่ายถ่ายก็ปกติเนาะก็ก็เหมือนน้องช้างทั่วไปนะครับ ก็ไม่มีอาการท้องอืดหรือว่าท้องเสียนะครับ ก็ทานนมแม่ไปด้วยก็ มีภูมิต้านทานด้วยนะครับภูมิต้านทาน ให้น้องได้มีภูมิต้านทาน แล้วก็ไปปั๊มน้ำนม มา บ่อยนะครับบ่อยประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมงหนึ่ง ครั้งหนึ่งหรือว่า ถ้าน้อง ร้องหิวมากๆหน่อยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงปั๊มมาครั้งหนึ่งแล้วก็ ทานนมผงควบคู่ไปด้วยนะครับ ไปทางผลเลยตอนนี้ ก็ให้น้องได้โดน โดนแดดด้วยเนาะเพราะว่า จะได้แข็งแรงนะครับถ้าอยู่แต่ในร่มมากๆไม่โดนแดดโดนอะไรก็ ไม่มีภูมิต้านทานนะครับ ดูน้องไม่ไม่ซึม ไม่มีอาการซึมนะครับ ก็ร่าเริงเหมือนน้องช้างปกตินะครับ ถึงไม่ได้ทานนมแม่มา สองวันเข้าวันที่สามแล้วนี่นี่ก็จะเข้าห้าวันนะครับห้าวัน น้องก็ ปกติดีนะครับ ดู จาก หน้าตาจากแววตานะครับ ไม่มีอาการเสื่องซึม ไม่มี ตาก็ไม่ได้เศร้าหมองอะไรนะครับ ตาก็สดใสตอนนี้ก็ ตอนคลอดมาก็ตาแดงๆครับตอนนี้ก็เริ่ม จะหาย หายแล้วเนาะอาการ ที่ว่าเหมือนน้องช้างคลอดใหม่ตาแดงๆครับ นี่มานี่มานี่เร็วๆ ไปทางไหนทางนั้น <laughs> โอ้ยเป็นหาคนหยอกอยู่ตอนนี้ วันนี้อากาศก็ไม่ไม่ไม่ค่อยร้อนครับอ่าเมื่อคืนฝนตกด้วยนะเมื่อคืน น้องก็อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับเนี่ย ฝนตกน้องไม่ไม่ออกมาข้างนอกเลยนะครับ <laughs> ก็ปูที่นอนไว้น้องก็นอนครับนอน โอ้เมื่อคืนนี้ก็นอน นอนประมาณเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนจนถึงเกือบเช้าเลยนะครับเนี่ย ตื่นมาก็ได้ทานนมเลยนะครับ ไปปั๊มน้ำนมแม่มาให้น้องแล้วนะครับตอนนี้ ทานไปหลายรอบแล้วช่วงเช้านี่ เป็นยังไงฮะ คิดฮอดแม่บ่ คนนะ แข็งแรงมากครับดูแววตาน้องครับ แววตาไม่ไม่ไม่ได้เศร้าซึมอะไรนะครับนี่ ก็เหมือนน้องช้างที่อยู่ในแม่กับแม่ทั่วไปนะผมว่านะ ดูไม่มีอาการ ซึม มีอาการร่าเริงตลอดเวลาเลยนะครับสังเกตใบหูได้เนาะครับผมว่า ถ้าน้องช้างที่มีอาการซึมใบหูเขาจะไม่กระดิกนะครับอันนี้ก็น้องก็ เวลาทานนมนี่ใบหูกระพือพับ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 เลย อ่ะ ยังไงเป็นยังไงฮะมานี่ ตอนนี้สะดือน้องก็ เริ่มสนิทแล้วนะครับ ตรงที่เราเราเย็บไว้ตั้งแต่วันที่น้องคลอดนะครับ ก็ได้ใส่ยา ใส่ยาแล้วนะ อยากออกไปบ่ฮะ ไม่เหมือน วันที่สามนะวันที่สามน้องน้องจะร้องมากครับวันที่สามวันที่สี่ที่ห้านี้ก็เริ่มไม่ร้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะติด ติดพ่อควานแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย เราเอาเข้าไปหาแม่ก็แม่ของเขาก็ไม่รับนะครับ ไม่ร้องหาลูกเลยนะแม่ของเขาเนี่ย ก็เวลาเข้าไปก็อาจจะเป็นอันตรายต่อน้องด้วยเนาะเพราะว่าแม่ของเขาก็ เราเคยเข้าไปแล้ว เราบีบบีบนมนะครับบีบนม ทีนี้ ก็เอาน้องเข้าไปพอ น้องสัมผัส สัมผัสแม่นี่ ไม่ได้เลยนะครับแม่ของเขาจะกระตุกขาแล้วก็จะ สลัดจะนอนทำทุกวิถีทางนะครับไม่ให้ลูกได้ได้ทานนม เราก็เลยตัดสินใจ อ่า พ่อควานของเขา แล้วก็ ทุกท่านนะครับที่ ออกความคิดเห็น ก็ให้น้องอยู่ในนี้เนาะ คอยไปปั๊มน้ำนมมาให้น้องนะครับ ก็จะได้ทานควบคู่กับนม นม นมผงด้วยครับ ชง มานี่ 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 ทางพี่ <laughs> จึงได้ยางมือมือมืดเว้นเลยครับเนี่ย ถ้าไม่มีใครเล่นด้วยนี่ก็จะเดินอย่างนี้ครับ ทั้งวันครับ เดินไปเดินมา เวลาหิวก็ร้องนะครับ อ่า เวลาหิวปุ๊บ เราก็ต้องไปปั๊มน้ำนมมาให้น้อง นี่ ตอนนี้น้องก็ปกติดีนะครับ อ่า การขับถ่ายก็ปกตินะครับ ปกติ เมื่อเช้าก็ถ่าย สองรอบ แต่ว่า ไม่ ไม่ไอ ก็เหมือน ขับถ่ายน้องช้างทั่วไปนะครับ แถมถ่าย ผมว่าก็ถ่ายเยอะ เยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้เหลวมากเกินไปเนาะ อ่า ถ้าน้อง ท้องอืดหรือว่าท้องเสียก็การขับถ่ายก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ เราก็ดู การขับถ่ายน้องด้วยว่าน้องทานนมผงหรือว่านมชงเข้าไปนี่ จะมีอาการข้างเคียงหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าน้อง อ่า การขับถ่ายปกตินะครับ ปกติ วันนี้ดูเหมือนน้องจะสดใส กว่าวัน วันที่ ที่สามนะครับ ที่สาม ที่สามที่ แม่ ไม่เอาลูกแล้วนะครับ วันที่สามเนี่ย ได้ทานนมผงด้วย น้องก็อิ่มนะครับ อิ่ม แต่ก็ นมผงนี่ก็จะให้ทานควบคู่กันไปนะครับ อ่า ก็ไม่ได้ทานจนน้องอิ่มแบบ แบบ ใส่กระปุกใหญ่ๆเนาะ กินจน จนเต็มนะครับ แต่เราก็คอย ป้อน อ่า เวลาน้องหิวครั้งละ นิด ครั้งละหน่อยครับ นี่ ก็จะได้ทานควบคู่กับน้ำนมแม่ไปด้วยนะครับ ดีที่มีน้ำนมแม่ให้ ให้ลูกนะครับนี่ ทานไปแล้วก็มีภูมิต้านทานด้วยนะครับ มาพี่ มาพี่ มานี่เร็ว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  เฮ้ย เอา <laughs> ได้ยินเสียงไม่ได้ครับ ถ้าได้ยินเสียงคน คนเรียกนี่จะร้องนะครับ ร้อง ช่วงนี้ กำลังติด ติดพ่อควานของเขาตอนนี้ มานี่ก่อน เอ้ย สิแลนมาเลยเปล่า คุณนะ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่แต่นอนี่ <laughs> ดูตาแววตานี่สดใสนะครับดูแววตาน้องก็รู้นะครับว่าว่าน้องช้าง อ่า ไม่มีอาการเสื่อมซึมนะครับ เราก็สังเกตได้นะครับสังเกตจากแววตาจาก หูน้องอ่ากระดิก กระพือเวลาทานนมนี่กระพือเหมือนเหมือนทานนมจากเต้าแล้วครับทานนมจาก ที่เราชงให้แล้วก็จากเราปั๊มให้นะครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ นี่เป็นยังไงนี่ฮะ คิดฮอดคิดฮอดอันปอควานหรือว่าคิดฮอดแม่ โอ้ย ดูสวดทรง สูงครับสูงใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าลางนาบ่ ลางไว้นา เราก็จะอัปเดตอาการน้องให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าน้องอาการเป็นยังไง ว่าเวลาทานนมผงหรือว่า นมชงนี่จะมีอาการข้างเคียงหรือไม่นะครับตอนนี้ก็ปกตินะครับอาการน้องก็ปกติอยู่ แต่ก็ต้องคอยเฝ้าสังเกตอาการน้อง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราก็อยากให้น้องได้ ทานนม อิ่มๆนะครับนี่จะได้ สมบูรณ์เร็วครับสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยร้องเท่าไหร่เนาะเพราะว่าได้ทานนม นมไปหลายรอบแล้วนะครับ สำรวจบ่ฮะ <laughs> อยู่ในใต้ถุนบ้านก็จะมีร่มนะครับเป็นร่มเลย
เราจะได้กวดเลยได้ คนพากันเป็นครับ จะไปเป็น
นี่ยามไปแล้ว ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องพลายตัวน้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตอาการ พัฒนาการของน้องให้ดู บ่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของน้อง พังน้องเมย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ